เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.
กองบัญชาการตำรวจนครบาลสรุปการดำเนินคดีผู้ชุมนุมราว 81 รายแล้วขณะเตรียมรับมือการชุมนุมวันนี้ พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สรุปสถานการณ์การดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครช่วงวันที่ 13-23 ตุลาคมดำเนินการจับกุมตัวผู้ต้องหาไปทั้งสิ้น 81 รายซึ่งเป็นผู้ต้องหา 78 รายที่เป็นผู้ต้องหามีคดีซ้ำกัน 3 รายแบ่งเป็นข้อหาที่สำคัญคือการกระทำที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินรวม 46 รายข้อหาร่วมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองรวมทั้งสิ้น 21 รายประทุษร้ายต่อเสรีภาพพระราชินีตามมาตรา 110 จำนวน 3 รายความผิดตามมาตรา 116 จำนวน 10 รายและฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานจำนวน 1 รายส่วนการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ทำร้ายกันภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ทำการเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบถามแบ่งเป็น 3 กลุ่มโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีสำหรับการนัดหมายของกลุ่มบุคคลที่บริเวณด้านหน้าสน.หัวหมากในช่วงเย็นวันนี้และต่อเนื่องพื้นที่ด้านหน้าเรือนจำซึ่งคาดว่าจะมีผู้ชุมนุมมาไม่มากแต่หากมีการประสานขอกำลังเพิ่มเติมก็พร้อมที่จะสนับสนุน ด้านพลตำรวจโทจารุวัฒน์ ไวยสยะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยกรณีที่นายกรัฐมนตรีประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครจึงได้กำหนดการปฏิบัติและอำนาจหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรกฉุกเฉินโดยการใดๆที่เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการไปก่อนที่จะมีประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นการออกหมายจับการจับกุมการควบคุมตัวการดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนในขณะที่ประกาศนั้นมีผลบังคับใช้อยู่ก็ให้ปฏิบัติตามปวิอาญาพรบจัดตั้งศาลแขวงและวิธีพิจารณาความอาญาในศาลแขวงพรบจัดตั้งศาลเยาวชนและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวนอกจากนี้ตำรวจสามารถร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับบุคคลผู้กระทำความผิดในขณะที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นมีผลบังคับใช้ได้ภายในอายุความของคดีด้วย ต่อกันที่จุรินทร์ย้ำค่ะเปิดประชุมสมัยวิสามัญต้องเสนอทางออกที่เป็นรูปธรรมโยนรัฐบาลแจงปมพรกฉุกเฉินติดตามรายละเอียดกับคุณพัชรินทร์รัตนชัยค่ะ
นายจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการประชุมร่วมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพื่อกำหนดกรอบเวลาในการอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 2565 ตามที่รัฐบาลเสนอยติเพื่อให้สภาหาทางออกร่วมกันของสถานการณ์การชุมนุมว่าพรรคประชาธิปัตย์จะมีการประชุมสสในวันที่ 25 ตุลาคมนี้เวลา 16 นาฬิกาเพื่อวางตัวผู้อภิปรายและเนื้อหาซึ่งจะต้องรอผลการประชุมแต่ยืนยันจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงเห็นด้วยกับการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพื่อแสวงหาทางออกร่วมกันและขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เห็นด้วยในการหาทางออกโดยไม่ใช้ความรุนแรงไม่ว่าเป็นฝ่ายใดทั้งนี้เมื่ออภิปรายเสร็จสิ้นจะต้องหาทางออกร่วมกันโดยการตั้งคณะกรรมาธิการหาทางออกมีทั้งตัวแทนสส สวตัวแทนฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านรวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งจะต้องมีทางออกที่เป็นรูปธรรมไม่ควรแขวนไว้หรือประวิงเวลาสามารถเป็นความหวังให้กับประชาชนเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าระบบรัฐสภาเป็นที่พึ่งของประชาชนและสามารถแก้ไขปัญหาของประเทศได้ส่วนการอภิปรายหากมีการพูดถึงเหตุการณ์ชุมนุมในวันที่ 14 ตุลาคมเป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการชี้แจงรวมถึงเหตุผลในการประกาศใช้พรกสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันหากมีการอภิปรายสุ่มเสี่ยงถึงสถาบันเป็นหน้าที่ของประธานรัฐสภาในการควบคุมการประชุมไม่ให้ผิดข้อบังคับและเป็นไปตามกฎหมายพัชรินทร์ รัตนชัยผู้สื่อข่าว INN รายงานจากพระลานพระราชวังดุสิตค่ะ
รองโฆษกกระทรวงการคลังเผยวันแรกประชาชนใช้จ่ายตามสิทธิโครงการคนละครึ่งก็คาดว่าเงินจะหมุนเวียนประมาณ 60,000 ล้านบาทหนุน GDP ได้ร้อยละ 0.3 นายพรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ในวันนี้นะคะเป็นวันแรกที่โครงการคนละครึ่งได้เริ่มให้ประชาชนที่ลงทะเบียนใช้จ่ายได้ตามสิทธิ์ซื้อสินค้ากับผู้ประกอบการร้านค้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ซึ่งการใช้จ่ายแต่ละครั้งภาครัฐจะร่วมจ่ายครึ่งหนึ่งแต่ไม่เกิน 150 บาทต่อวันค่ะและไม่เกิน 3,000 บาทตลอดระยะโครงการทางนี้กระทรวงการคลังคาดว่าโครงการคนละครึ่งก็จะทำให้เกิดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจประมาณ 60,000 ล้านบาทและจะสามารถหนุน GDP ได้ประมาณร้อยละ 0.3 จบการเสนอข่าว 13:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN